ค่ะ
อันนี้
วันนี้ก็เป็นความโชคดีของเรานะคะที่ได้มาเจอลูกค้าของเรานะคะที่บ้านนาฟ่อนคุณพี่ยานะคะที่เอา 12-4-4 มาใช้กับต้นกล้านะคะ
สวยมาก
ต้นกล้า
สวยมากใช้ดีมาก
นะคะ
ต้นแข็งแรง
อันนี้พ่นไปกี่
ใบก็หนาพ่นไปแล้วค่ะอันนี้พ่นไป2
รอบ
รอบแล้ว
สองรอบแล้วนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
อันนี้ถอนออกได้เลย
อันนี้ อายุเท่าไหร่คะ
อันนี้
ว้าวรากสวย
ได้เดือนแล้วค่ะ
เดือนแล้ว
ต้นกล้าสวยมากแข็งแรงมาก
ค่ะ ความประทับใจที่พี่ยาเคยใช้
เยี่ยม
ปุ๋ยน้ำ 12-4-4 ตัวนี้กับ ที่ผ่านมาหรือว่าคะแนนความพึงพอใจ 100% เนี่ยพี่ยาให้เท่าไหร่คะ
ให้100%เลยค่ะ
ให้ 100% เลยค่ะ
ค่ะ
ประทับใจขนาดนั้นจริงเหรอคะพี่
ใช้ดีมากประทับใจมากค่ะลูกค้าชอบมาก
เบาปัญหา
ลูกค้าคนไหนมาเขาก็บอกว่าโอ้ยใช้ปุ๋ยอะไร ต้นกล้าถึงแข็งแรงเนี่ย
อ่าฮะค่ะ
ใช้ 12-4-4 ก็เลยบอกลูกค้าไป
12-4-4 ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าเอาไปแล้วพูดถึงเรื่องของความแข็งแรงของต้นกล้าที่เขาเอาลงหลุมนี่ปัญหาอะไรเหมือน
คืนไวลูกค้ามาเช้ามาคืนถาดบอกว่า
อ่าฮะ
ต้นกล้าพี่ยาเนี่ยต่อไปอ่ะเราจะไม่เพาะเองแล้ว
อ่า
จะมาส่งเม็ดให้เพาะ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม มันแบบว่าแข็งแรงแล้วก็มันไม่เน่าไม่เสีย
อ่า
ค่ะ
อ๋อ พี่ยาก็เลยมั่นใจว่าเป็นเพราะว่าเราใช้
ลูกค้าโอเคมั่นใจ
12-4-4 ดูแล่เขาใช่ไหมคะ
ใช
ดูค่ะทุกท่าน
ดูตรงนู้นก็ใช่อันนั้นตรงนู้นก็พ่นแล้ว
ค่ะ อือฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆว่าต้นโอ้โหแต่ละรุ่นอันนี้เพิ่งพ่นรอบเดียวเนาะ
อันนี้เพิ่งรอบเดียวค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้อยู่ใน โอ้โหวันนี้เรามานี่บอกว่าได้ชมใกล้ๆจริงๆนะคะต้นกล้าสวยงามมากนะคะท่านใดที่ปลูกต้นกล้านะคะต้องการต้นกล้าแข็งแรงแบบนี้มาหาพี่ยาได้นะที่บ้านนาฟ่อนนะคะ พี่ยาใช้ 12-4-4 ของเราดูแลต้นกล้าโอ้โห ดูไปสุดลูกหูลูกตานะคะ ต้นกล้าเยอะมาก ค่ะทุกท่านนะคะอันนี้ต้นกล้าที่ใช้ปุ๋ยน้ำ 12-4-4 ดูแลเขาตั้งแต่ต้นนะคะ ค่ะต้นกล้าจะรากเยอะแบบนี้นะคะเวลาเอาไปลงหลุมปุ๊บเนี่ย เขาจะ เจริญเติบโตได้ดีนะคะอันนี้ก็คุณพี่ยาของเรานะเป็นลูกค้า 12-4-4 ของเราใช้ปุ๋ยน้ำ 12-4-4 ดูแลนะคะท่านสังเกตว่าต้นกล้าแข็งแรงดีมากนะอันนี้พ่นไป2รอบค่ะนะรากออกเยอะแล้วก็ปัญหาต่างๆก็ไม่มีนะคะ โอ้โหนะคะสวยงามมากยิ่งดูยิ่งชมก็ยิ่งชอบนะคะ ชอบมากนะคะ ค่ะ เราไปดู นะคะต้นกล้าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น อันนี้เป็นกล้าอะไรคะ
ลุยค่ะ
อ๋อลุยโอ้ลุยตอนเด็กๆเขาใบเป็นแบบนี้เนาะ อ๋อสวยงามมากลุยพ่นไปกี่รอบแล้วคะพี่
รอบเดียวนี่ไงรอบเดียวเนี่ยมาดูเลยใบแข็งแรงมาก
รอบเดียว อ๋อรอบเดียว
ใบมันแข็งแรงมากนะเนี่ยยังไม่ถึงเดือนนะเนี่ย
นี่ต้องฟังจากคนที่ปากของคนที่ใช้จริงนะคะ เดี๋ยว
ต้นอ้วนมากเลยอ่ะไม่มีใครเชื่อนะเนี่ยว่าไม่ถึงเดือนเนี่ย
ปกติถ้าเราปลูกเนี่ยอายุขนาดต้นเท่านี้เนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่คะ
29 วัน อันนี้ประมาณ20 วันถึงแล้วค่ะแต่ยังไม่ถึงเดือน
แต่โดยปกติเนี่ยถ้าเท่านี้นี่ต้องใช้เวลา1 เดือนเลยใช่ไหมคะ
เกือบเกือบเดือนค่ะ
อ๋อค่ะ โอ้โหการ
ดูซิเนี่ยถอนได้เลย
ถอนได้เลยนะคะ
ต้นอ้วนอ้วนมากเลยเนี่ย
ค่ะ